สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ทั้งในและต่างประเทศนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตอาการของแม่วารีนะคะ นางยังซึมอยู่นะคะ ยังซึม แต่อาการปวดท้องจะดีขึ้นนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าหมอฉีดยาให้ อันนี้ยายก็จะพานางเดินออกกำลังกายนะคะ หมอบอกว่าแก๊สในกระเพาะเยอะนะคะ มีลมในกระเพาะเยอะ ให้พาเดินออกกำลังกาย ไม่อยากไปนะคะ คิดถึงแม่คำแก้ว มันจะกลับแล้วนะคะนน จะกลับ จะไม่ยอมไป พานางเดินเที่ยวนะคะ ซึมนะคะ ยังซึมอยู่ แต่ไม่เบ่ง ไม่ค่อยเบ่งแล้วนะคะ ยังดีกว่าเมื่อวาน เมื่อวานยายก็ตกใจนะคะ เพราะว่ายายไม่เคยเห็นนะคะ แบบ สิบสามปีที่อยู่ด้วยกันนะคะ ไม่เคยเห็น ก็เลย ตกใจนะคะ สงสารด้วย เพราะนั่งเฝ้าทั้งวันเห็นอาการเขาไปแล้วนะคะ ไม่ไม่ยอมไม่ยอมไปเที่ยวนะคะ จะกลับไปหาแม่แก้วแล้ว <laughs> ยายว่าจะพาเขาไปกินหญ้านะคะ ไปเล่นในทุ่งหน่อย เขาก็ไม่ไปนะคะ กลับแล้ว กลับไปหาแม่คำแก้ว นางไปหาแม่คำแก้วแล้ว ไม่ยอมไปเที่ยวแล้ว ทิ้งแม่คำแก้วไม่ได้ สาววารีคนสวยนี่ ดูสิ ยายก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ที่เป็นห่วงนะคะ ส่งกำลังใจให้ยายนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านเลย ตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้นกว่าเมื่อวานนะคะ ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน เดี๋ยวสายๆคุณหมอจะมาดูอาการอีกนะคะ ยายก็ไม่อยากที่จะไปโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าโรงพยาบาลนี่ไปก็ตาก็ต้องไป แม่คำมาก็ไม่มีคนดู น้องโชคก็ไม่มีคนดูนะคะ แต่แม่แก้วนี่ยายดูได้นะคะ ดูได้เลี้ยงได้ เพราะฉะนั้นก็ รู้สึกว่าจะลำบากนิดนึงนะคะ ก็เลยดูอาการนางวันนี้ค่ะ ดีขึ้นนิดนึงนะคะ ดีขึ้นดีกว่าเมื่อวาน ยายก็พอยิ้มได้นะคะ วันนี้เมื่อวานผม ตกใจค่ะ ตกใจมากที่เขาเป็น นั่งมองและน้ำตาไหลเลยนะคะ เพราะว่า สิบสาม ปีที่อยู่ด้วยกัน นางกินง่ายอยู่ง่ายนะคะ ไม่นึกว่าวันหนึ่งนางจะมาไม่สบายอุตส่าห์ ชมนะคะว่านางไม่เคยเป็นอะไร แต่วันนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นนะคะ ไม่ยอมไปเที่ยวแล้วไม่ยอมไปเที่ยวทำยังไงดีแม่จะพาเดินเล่นนะลูกฮะ กรดแก๊สในกระเพาะมันจะได้ หายไงลมมันจะได้ออกไงคะไม่ยอมไป ไม่ยอมไป ยังซึมอยู่ยังซึมอยู่นะคะยังซึม จะมาหาแม่คำแก้วแล้วไม่ยอมไปแล้ว ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะคะแม่ เอฟ ซี ผู้ใจดีทุกๆท่านนะคะที่ส่งกำลังใจให้เข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวกินจุด้วยนะคะกด subscribe กดกระดิ่งนะคะเพื่อรับคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ยายก็มาถ่ายอาการของแม่วารีให้ให้ดูนะคะว่าดีขึ้นนะคะดีขึ้นนิดดีขึ้นกว่าเมื่อวานนะคะ เพราะว่านางก็ยังทาน หญ้าได้อยู่ ถึงไม่ถึงขั้นปกติก็ยังดีค่ะแล้วก็อื้อก็เป็นปกติฉี่ก็ไม่ค่อยหยดแล้วนะคะฉี่ไม่ค่อยหยดแล้วก็ ก็ชื่นใจค่ะวันนี้นางก็รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วนะคะยังไงยายก็ขอขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้ยายก็ขอจบคลิปก่อนนะคะจะพาแม่วารีเดินต่อนะคะเที่ยวต่อ นางจะได้ยืดเส้นยืดสายนะคะวันนี้คุณยายก็สวัสดีค่ะ